สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดา น้องณดาเห็นเลขอยู่บนฟ้าพี่น้องเห็นตัวสีแดงพี่น้อง เห็นเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเอาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพิ่นเห็นเลขตัวใดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
FC
FC
เอาน้องณดาหายหน้าหายตาจากวงการพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาพี่น้อง น้องณดาบ่ได้ออกคลิปพี่น้อง ออกวันเกิดน้องณดา น้องณดาเกิดวันที่25ลูกเนาะ ออก5225พี่น้อง น้องณดาบอกโอ้แม่เสียดายมากเลย แม่เสียดายมากเลย หนูไม่ได้บอกพี่น้อง แต่ว่า วันนี้น้องดาเพิ่นเลยอยากบอกเลขแม่น้องดาพี่น้อง อันนี้บ่ได้บังคับหยังเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกเพิ่นอยากบอกของเพิ่นเองพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแม่ หนูอยากถ่ายคลิป หนูอยากบอกเลข หนูมีเลขนะพี่น้อง ของเราหนูมีเลขนะ เอา น้องณดาขามาพูดกับ FC ว่าหนูกี่ขวบแล้วคะ
หนูจำไม่ได้1 ขวบ
6 ขวบเหรอ หนู6 ขวบแล้ว เพิ่งจะผ่านวันเกิดไปวันที่25ที่ผ่านมาแล้วลูกเนาะ25วันที่25กรกฎาคมพี่น้อง น้องณดาก็6 ขวบเต็มแล้ว โอ้ยทำไมขาแขนขาลายอย่างนั้นนะลูก ไปทำอะไรมาคะ
น่าติดสติกเกอร์
ติดสติกเกอร์มา โอ้โห ติดซะไหน FC ดูดิ ติดซะ โอ้โห ติดซะเยอะเลย <laughs> ตัวเป็นสาวแล้ว มีคนมีแม่คนหนึ่งบอกน้องณดา แม่น้องณดาทำไมน้องณดาไม่มีฟันข้างหน้า ฟันไปไหนคะ
ฟันไปเที่ยวค่ะ
<laughs> ฟันไปเที่ยว <laughs> ฟันไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็มาเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูนะพี่น้องนี่ข่าวว่าน้องณดาผลได้เลขพี่น้องแม่ดากันเลย
แม่ แล้วคนหนูล่ะ
แล้วอ่ะแล้วฟันคนนี้ไปไหนฟันคนเนี้ย
ไปเที่ยว
ฟันไปเที่ยว โอ้โหฟันไปเที่ยวเดียวก็มาเนาะ นี่ข่าวว่าน้องณดาเห็นเลขอยู่บนฟ้าพี่น้อง แม่น้องณดาก็เลย สัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องอยู่ๆเพิ่นก็บอกของเพิ่นพี่น้องน้องดาเป็นเด็กที่มีเซนส์พี่น้อง เรามาแล้วพี่น้องเรามาแต่ยังแม่น้องดายังไม่เห็น YouTube แล้วก็ยังบ่รู้จักกับแม่นนทิยาพี่น้องน้องณดาบอกเลขเป็น10 งวดพี่น้อง บอกถูกเป็น10 งวดพี่น้องเลย วันนี้บางครั้งมากห่างหายพี่น้องห่างหายแบบรู้สึกว่าอาจจะเห็นให้น้องโตขึ้นบ่พี่น้องหรือว่าจังใดแม่ดาก็
แม่ จักรยานหนูเสีย
จักรยานหนูเสียไปไหนคะ
อยู่ที่ประเทศไทย
อยู่ประเทศไทยแล้วหนูตอนนี้หนูอยู่ประเทศอะไรคะ
ประเทศลาว
โอ้อยู่บ้านใครคะ
บ้านพี่นิว
บ้านแม่ค่ะ
บ้านแม่
แม่เป็นคนละลาว พ่อเป็นคน
ไทย
เก่งเยี่ยม
เป็นคนไทย
แล้วหนูเป็นคนลูกครึ่งหรือลูกชอด
<laughs> ลูกชอด
ลูกชอด <laughs> ลูกชอดอะไรคะ
ลูกชอดก็
ลูกชอดไทยลาวค่ะ
ลูกชอดไทยลาว
ไหนคนไหนชื่อณดาคนไหนชื่ออันดายกมือขึ้นไหนคนไหนอันดาโอ้โหคนไหนน้องณดา อ่ะเรามาพูดเลขกันดีกว่าลูก นี่แม่ได้ยินเห็นหนู
จะเอาจะ ได้อยู่บนฟ้า
เห็นเป็นตัวสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงหนูเห็นบนฟ้าแล้วมันมีกี่ตัวคะ
2
อ๋อมี2ตัวไหนมีตัวอะไรบ้างคะ
2772
อ๋อหนูเห็นเลยลูกหนูมองขึ้นไปหนูเห็นเป็นตัวเลขเลยลูก อ๋อเป็นตัวเลขเห็น2772ใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่จะเขียนลงนะคะ FC ไปซื้อเลขลาวก่อนลูกเนาะไม่แน่อาจเย็นนี่อาจจะเป็นเลขลาว
ตอนนี้ย้ายไปย้ายช่องแล้ว
อ๋อจักรยานซ่อมแล้วเหรอคะอ๋อ
แต่หนู ก็ได้ไปแต่หนูก็เอากลับบ้านไปเล่นด้วย
อ๋อจะเอาไปด้วยแล้วคะอ๋อน้องณดากับน้องอันดาถ้าถูกเลขอยากเอาจักรยานไปซ่อมเหรอลูก อ๋อจักรยานน้องพี่น้องจักรยานน้องณดาเพิ่นพังพี่น้องเพิ่นเลยอยากเอาเงินไปซ่อมมันจักรยานนะพี่น้องเพิ่นว่าถ้า FC ถูกเลข อยากให้ FC ถูกเลขจะได้มีตังค์ไปซ่อมจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่หนูยังไม่ได้ขี่หลายวันเลย
อ๋อเราไม่ได้ขี่หลายวันแล้วมันเป็นอะไรมันถึงพังคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไรแต่หนูกลับมามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ใครเล่นก็ไม่รู้
มันปั่นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ หนูมันเป็นพี่นิวเล่นก็ไม่รู้
ก็มันมีหลายคนลูกแบ่งกันเล่น
เหรอ
ค่ะสรุปแล้วเลขของน้องณดาเห็นอยู่บนฟ้าพี่น้องผลมองเห็นอยู่บนฟ้าตัวสีอะไรคะสีแดงเหรอลูก
ใช่ค่ะ
สีแดงเนาะอ่ะสรุปเลขของน้องณดาทางนั้นแม่เขียนเลย2772เลยนะคะ2772นี่เน้นบนเน้นล่างคะ
หนูชอบข้างล่าง
อ๋อหนูชอบข้างล่างโอเค เน้นล่างค่ะ
ที่มันออกไปคนแรกเลย
เน้นล่างเนาะ สรุปเลขของน้องณดาคนสวยนะคะน้องณดาคนสวย เพิ่นเห็นเลขอยู่บนฟ้าพี่น้องเพิ่นเห็นเลข2ตัวพี่น้องเห็น7227พี่น้องเป็นตัวสีแดงพี่น้องแต่แม่น้องดาถามว่าอีหลามักล่างหรือมักบนพี่น้องเพิ่นบอกว่าเน้นล่างพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งน้องณดาเพิ่นเห็นแบบใดเพิ่นก็บ่เว้าสู่ฟังพี่น้องหนึ่งในปัจจัยนั้นเพิ่นก็บอกว่าถ้าหนูถูกเลขหนูอยากเอาจักรยานไปซ่อมพี่น้องหรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจของเพิ่นก็ได้พี่น้อง เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องอย่าว่ากันเด้อบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดากะเป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้อง มีผู้ใดรู้เนาะพี่น้องเนาะ รู้พร้อมกันวันที่16สิงหาคม68พี่น้องแต่น้องณดาเป็นเด็กมีเซนส์นะพี่น้องถูก10งวด ก็ถือมาแล้วพี่น้องหลังๆมานี่น้องดาเพิ่นกะเข้าแน่รุดแน่พี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องณดาหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับน้องณดาแล้วก็น้องอันดา พี่น้องสองคนคนไหนจะอยู่ประเทศไทยคนไหนจะอยู่ลาวเนาะ สองคนนี้ใครจะอยู่ไทยอยู่ลาวเนาะ
ก็ไม่มีแม่อยู่ที่ประเทศไทยหนูก็อยู่กับแม่
อ๋อแม่อยู่ที่ไหนหนูก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะ แม่อยู่ไทยหนูก็อยู่ไทยแม่อยู่ลาวหนูก็อยู่ลาวแล้วไม่อยู่กับพ่อเหรอคะ
มีกับพ่อ
อ๋อน้องอันดาจะอยู่กับพ่ออยู่กับพ่อที่ประเทศไทยแต่พี่นาดาล่ะคะ
อยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับแม่ค่ะอ๋อ
เพราะว่าแม่มีตังค์
<laughs> อะไรนะเพราะว่าแม่มีตังค์ <laughs> มีตังค์กี่บาท
ก็เยอะ
มีตังค์เยอะ <laughs> มีเหรียญเหรอคะ <laughs> พี่น้องก็ว่าได้จากบาทพี่น้องเห็นลูกจะของก็ได้ว่าแม่มีตังค์หมดนะมีตังค์เยอะตังค์เหรียญละคะ
อีวันเดินไปเดิน
เด็กเนาะพี่น้องเนาะเด็กก็คือเด็กเลยพี่น้อง
แม่ อีวันออกไปออกมา
เนาะ พี่ดาอายุ6 ขวบแล้วพี่ดาก็ได้เป็นสาวแล้วอยู่อนุบาล 3แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็โทรนำคุณครูก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมาเรียนเนาะเดี๋ยวกลับค่ะคุณครูนะเอาว่าน้องอันดานะ สรุปแล้วจะเป็นคนประเทศไทยหรือประเทศลาวคะ
ประเทศลาว
ประเทศลาว <laughs> อยู่ที่ประเทศลาวสนุกไหมคะ สนุกเหรอลูก มีเพื่อนเยอะใช่ไหมลูก ไม่เหมือนประเทศไทยเนาะประเทศไทยเพื่อนน้อยเหรอลูก
แต่ประเทศไทยมันก็สนุกเหมือนกันที่โรงเรียนมีเพื่อนเยอะด้วย
โรงเรียนก็มีเพื่อนเยอะไม่ใช่สนุกคนละแบบลูกเนาะ
และเพื่อนหนู
อยู่ที่ไหนก็ได้ลูกอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้เราเป็นเด็กดีโอเคไหมคะ
และโรงเรียนหนูก็เปิดเทอมแล้ว
เรียนเราก็เปิดเทอมแล้วค่ะอยู่ที่ไหนก็ได้ก็ให้หนูเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะคะ อ่ะขอบคุณน้องณดาหลายๆพี่น้องอ่ะสรุปเลขของน้องณดาน้องณดาเห็นเลขอยู่บนฟ้าพี่น้องเพิ่นเห็นเลข2772พี่น้องเน้นล่างเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง
หนูไม่อยาก
แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย พอแน่พี่น้องเย็นนี้อาจไปเที่ยวลาวกันไปเที่ยวลาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นก็บ่หลายหางพี่น้องน้องดาก็เพิ่นเป็นคนที่เว้าน้อยๆพี่น้องเพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยเว้าหลายเด้อพี่น้องน้องณดา เดี๋ยวแม่